แปด อาการนี้ที่แสดงว่าคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง แปด อาการหลักๆของคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอด จะมีอาการอะไรบ้างนะคะ ที่แสดงว่าเราใกล้คลอดแล้ว เราจะต้องมีการเตรียมของใช้ทั้งส่วนตัวของคุณแม่และคุณลูกในการที่จะเข้าสู่การเจ็บท้องคลอดในการที่จะไปคลอดโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการแรกนะคะที่เป็นการของคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอดคือระดับหน้าท้องจะลดลง เพราะว่าส่วนนำของทารกนะคะ เริ่มเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกราน คุณแม่จะรู้สึกว่าหายใจสะดวกขึ้นนะคะ แต่รู้สึกว่าเดินลำบากขึ้นปัสสาวะบ่อยขึ้น ส่วนใหญ่จะพบในช่วงอายุครรภ์ประมาณสัก สามสิบหก สัปดาห์ขึ้นไป ระดับหน้าท้องจะลดลง ถ้าคุณหมอคุณพยาบาลตรวจครรภ์วัดเป็นเซนติเมตรก็จะลดลงจากเดิมนั่นเองค่ะ อาการที่สองนะคะ ก็คือคุณแม่มีอาการท้องเสียถ่ายเหลว หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ลักษณะอาการคล้ายการแพ้ท้องในช่วงแรก เพราะช่วงท้องแก่ใกล้คลอดร่างกายของเราจะขับของเสียออกมา ทำให้เรามีอาการท้องเสียถ่ายเหลว หรือคลื่นไส้อาเจียนนั่นเองค่ะ อาการที่สามนะคะ ก็คือคุณแม่จะรู้สึกว่าปวดก้นกบ ปวดกระดูกเชิงกรานนะคะ ร้าวไปด้านหลังหรือว่าเอว เพราะว่าคุณแม่มีมดลูกที่ขยายใหญ่เต็มที่แล้ว เชิงกรานขยายใหญ่เต็มที่นะคะ เดินก็ลำบาก เดินทางขา เดินอุ้ยอ้าย เดินเหมือนนกเพนกวินนะคะ ก็เกิดจากการที่มดลูกนะคะ มีการขยายเต็มที่แล้วก็ส่วนนำเริ่มเข้าสู่ช่องเชิงกรานแล้ว ทำให้คุณแม่มีการปวดก้นกบ ปวดเอว ปวดหลังนั่นเองนะคะ อาการที่สี่นะคะ ก็คือน้ำหนักของคุณแม่เองค่ะ น้ำหนักคุณแม่ช่วงท้องแก่ใกล้คลอด น้ำหนักอาจจะไม่ขึ้น บางคนน้ำหนักอาจจะลดลงสักประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลด้วยซ้ำไปนะคะ เป็นเพราะลูกของเราโตเต็มที่แล้ว เตรียมพร้อมสำหรับการคลอดแล้วนั่นเองค่ะ อาการที่ห้านะคะ ก็คือคุณแม่จะมีมูกนะคะ อาจจะเป็น มูกปนเลือดหรือว่าเป็นมูกขาวๆนะคะ ออกมาทางช่องคลอดมากขึ้น ก็เกิดจากการที่ช่องคลอดของเรามีการเตรียมพร้อมในการที่จะคลอด มีการหลั่งมูกหลั่งเมือกออกมานะคะ นี่ก็เป็นการที่แสดงว่าคุณแม่ต้องมีการเตรียมพร้อมเตรียมของใช้แล้ว อาการที่หกนะคะ ก็คืออาการเจ็บครรภ์เตือนจะเกิดขึ้นบ่อยๆ ท้องปั้นแข็งนะ แต่ยังเป็นเจ็บเตือนอยู่ ก็คือเจ็บสักพักแล้วก็หายไป ไม่ถี่ขึ้น ไม่แรงขึ้น ไม่ได้สม่ำเสมอ ซึ่งอาการเจ็บเตือนเนี่ยจะนานๆมาทีแต่จะเริ่มมีให้บ่อยขึ้นนั่นเองค่ะ อาการที่เจ็ดนะคะ ก็คือคุณแม่จะรู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนเพลียมากขึ้น อยากนอนมากขึ้น ซึ่งปกติทำงานได้ตามปกตินะคะ แต่พอท้องแก่ใกล้คลอด โอ้โห ทำไม รู้สึกเหนื่อยมากกว่าเดิม รู้สึกเพลีย รู้สึกง่วงนอนนะคะ อันนี้ก็เป็นอาการที่คุณแม่ท้องแก่ละใกล้คลอดละ แล้วก็อาการสุดท้าย ถ้าคุณแม่มีอาการเนี้ยคือจะต้องไปโรงพยาบาล ไม่ต้องรอให้เจ็บครรภ์หรือไม่ต้องรออาการอื่น ก็คืออาการที่มีน้ำคร่ำรั่วซึม หรือว่าน้ำคร่ำแตกออกมา ถ้ามีน้ำคร่ำรั่วซึมหรือว่าแตกต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที เพราะลูกในท้องมีโอกาสที่จะขาดออกซิเจนได้ เพราะฉะนั้น แปด อาการนี้ที่แสดงว่าคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอด ให้สังเกตตัวเองให้ดี เตรียมข้าวเตรียมของให้พร้อมนะคะ ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์หรือว่าในการเลี้ยงดูลูกมาก่อน โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์ คอร์สออนไลน์คอร์สแรกคือคอร์สคุณแม่ดูแลครรภ์ จะดูแลให้คุณแม่ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคลอดนะคะ ใครที่เข้ามาอยู่ในคอร์ส โค้ชมีความสอนให้ความรู้ในกลุ่มปิด มีไลน์ส่วนตัวของโค้ชให้ถามปัญหาอาการที่เกิดขึ้นตลอดขณะตั้งครรภ์ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์สการเลี้ยงลูกก็เหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูก ไม่รู้จะปรึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงหลังคลอดตัวของคุณแม่เอง หรือการเลี้ยงลูกไม่รู้จะปรึกษาใครดี โค้ชก็มีคอร์สออนไลน์นะคะ ซึ่งคอร์สนี้จะสอนให้ความรู้ในกลุ่มปิดนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดเลยถึง หนึ่ง ปี แล้วก็มีไลน์ส่วนตัวของโค้ชนะคะ ให้ถามปัญหาอาการที่เกิดขึ้นขณะหลังคลอดหรือขณะเลี้ยงลูกตลอดได้เลยที่อยู่ในคอร์สนะคะ หากคุณแม่ท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม inbox ได้ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ สำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ